ขอกราบเรียนถึงความเป็นมาของโครงการฟื้นฟูพื้นที่อำเภอแพร่ปากดาวถูกบุกรุกแพร่ผลาญทำลายเป็นบริเวณกว้างหลายแห่ง จึงไม้ รับผิดชอบกิจกรรมด้านป่าไม้ และกรมป่าไม้ได้มอบให้กองอนุรักษ์น้ำขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ แต่เนื่องจากรัฐบาลในสมัยนั้นจากพระราชดำริ ในปีแรกที่ดำเนินงาน ได้รับงบประมาณในสร้าง หน่วยได้ดำเนินงานภายใต้งบประมาณของ สำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำ และสำนักสนองงานป่า ที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย มาอยู่ในพื้นที่ แต่ด้วยปัญหาหลายประการเช่น และพื้นที่ข้างเคียงพื้นที่ที่สองห้วยจะข้าครับ สามฟื้นฟูสภาพป่าที่บุกรุกทำลายให้คืนสภาพสมบูรณ์ ทำให้ประสานงานชุมชนต้นน้ำเป็นผู้นำเสนอกิจกรรมด้านต่างๆโดยสรุป และกระผม ได้ขออนุญาตขอกราบขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านติดต่อกับหน่วยจัดการต้นน้ำแม่ เกิดนะครับดอยอ่างขางนะครับทิศใต้นะครับติดกับหน่วยจัดการต้นน้ำห้วยจะข้างนะครับเราได้มีชุมชนหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมดนะครับที่ทางหน่วยดำเนินการอยู่ทั้งหมดสิบชุมชนนะครับโดยแบ่งเป็นชุมชนพื้นเมืองนะครับ สี่ชุมชนนะครับเป็นชุมชนของไทยรายงานก็คือเราจะให้คนนะครับสามารถที่จะอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยคนกับป่านะครับอยู่ด้วยกันไม่ทำลายซึ่งกันและกันนะครับยานยนต์นะครับมีการจัดทำแนวกันไฟนะครับตลอดทั้งชุมชนทั้งสิบชุมชนของหมู่บ้านตลอดจนถึงแนวกันไฟของบริเวณของพื้นที่หน่วยด้วยนะครับเพื่อทำขอบเขตแปลงพื้นที่อย่างชัดเจนนะครับมีการเพาะชำกล้าไม้ต่างๆสำหรับที่จะใช้ปลูกซ่อมแซมปลูกเสริมในบริเวณพื้นที่ของหน่วยนะครับ มีการเพาะชำในส่วนของงานหวายเพื่อใช้ในการฟื้นฟูในส่วนของแปลงนะครับ ประการที่สามนะครับฟื้นฟูและรักษาสภาพต้นน้ำลำต่างๆให้มีเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝายผสมผสานในรูปแบบต่างๆนะครับเรียกเป็นฝายคอกหมูฝาย ซีเมนต์นะครับที่มีความแข็งแรงฝายถาวรฝายกึ่งถาวรต่างๆนะครับให้กับบริเวณของต้นน้ำลำธารต่างๆทั้งที่บริเวณที่เป็นลำธารที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีและก็บริเวณที่มีน้ำในช่วงของเฉพาะในเรื่องของฤดูแล้งอย่างเดียวนะครับ เรามีการเพาะชำและทำจัดทำแปลงหญ้าแฝกนะครับเพื่อในพื้นที่ของตัวเองในวันสำคัญต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นความคิดเห็นของชุมชนนะครับที่มีต่อโครงการในด้านต่างๆนะครับก็จะมีทั้งประธานชมรมองค์กรเครือข่ายต่างๆนะครับก็ได้เล็งเห็นว่า อันนี้เป็นผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทับทิมในกระชังซึ่งในอดีตก็คือเป็นผู้บุกรุกเป็นผู้ทำลายเรื่องของทรัพยากร
กับผมชื่อนายกิติพงศ์สุภาพอภิรณีเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านพังงอก ป่าไม่ไม่ได้เป็นป่าครับรอยหัวโล้นนะครับที่เห็นกันอยู่นะครับเพราะเมื่อก่อนเกี่ยวกับเกษตรในพื้นที่สูงก็ได้บุกรุกช่วงแรกๆที่หน่วยจัดการต้นน้ำห้วยสูนที่มาตั้ง ที่ทางการตรงนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผู้สูงอายุรู้ไหมรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไปตัดต้นไม้
มีมะนาวหวานครับ อันนี้อะโวคาโดครับ อันนี้ อันนี้ ทาน นี่ออกเปลือกแล้วกินได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องครับ
ไปอีกเท่าไหร่